ไปฟังมาจากไหนนะครับ รับซื้อทุกใบขายได้ทุกใบไม่จริงนะครับ ไม่เป็นข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับ ธนบัตรแบบที่ขายได้นะครับ จะต้องมีความพิเศษนะครับ หายากกว่าปกติ แต่ว่าหาได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เพจ SaranromCoinFc ผมจะให้ดูธนบัตรแบบที่หายาก แต่ว่ามีการพบเจอแล้วขายได้จริงๆนะครับ ธนบัตรโพลิเมอร์รุ่นใหม่นะครับ เห็นไหมครับ แบบเนี้ยเราคุ้นเคยเราใช้กันอยู่ทุกวันนะครับแบบที่หาง่ายนะครับ ยกตัวอย่างแค่หนึ่งตัวอย่างนะครับ แบบนี้นะครับ ธนบัตรปกติเห็นไหมครับ มีแถบแม่เหล็กแบบนี้นะครับ ส่วนใบที่ผมรับซื้อนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ใบนี้ไม่มีแถบแม่เหล็กนะครับ เป็นธนบัตรของจริงนะครับ ออกจากธนาคารแห่งประเทศไทยจริงๆนะครับ นี่นะครับ เป็นธนบัตรโพลิเมอร์รุ่นใหม่นะครับ เปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับ แค่หมวดตัวเลขไม่เหมือนกันเท่านั้นนะครับ ลายเซ็นอะไรก็ก็เหมือนกันนะครับ จุดแตกต่างกันก็คือ แถบแม่เหล็กตรงนี้นะครับ อันนี้แบบปกติทั่วไปนะครับ มีแถบแม่เหล็กนะครับ แบบที่หายากแล้วก็ขายได้จริงๆนะครับ อันนี้ไม่มีแถบแม่เหล็กนะครับ ดูคลิปให้เข้าใจก่อนนะครับ แยกเพจให้ออก เพจจริงเพจหลอก อันไหนซื้อจริง อันไหนทำคลิปหลอกนะครับ จะได้ไม่โดน สับสนหรือว่าจะได้ไม่โดนหลอกนะครับ นี่นะครับ ของจริงต้องแบบหายากนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้แบบปกตินะครับแบบปกติส่งแบบนี้มาผมไม่รับซื้อนะครับ ผมรับซื้อแบบนี้นะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ใบละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ราคาตามสภาพนะครับ ถ้าเป็นสภาพสวยๆแบบนี้ ซื้อใบละ สองพัน บาทนะครับ แต่ว่าถ้ามาแบบสภาพยับยับแบบนี้นะครับ ก็อาจจะได้พันกว่านะครับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ แต่ว่าจะต้องไม่มีแถบแม่เหล็กแบบใบนี้นะครับ ถึงจะขายได้นะครับ